เท่าแก่เท่าแก่
ขอถุงหน่อยครับ
ขอถุงก็ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวคนอื่นเข้ามา
ไม่เอาไปเลยเอาไปเลยเผื่อเราไม่ได้เดินเส้นนี้
มีตังค์บ่
โอ้ยาวยาวยาว
อุ้ยหน่วยใหญ่แถววะ
ขอบคุณครับสีนี่แล้ว
ไปไหนก็สะดวก ไปไหนก็สะดวก มีรถจะแบบ ทุกสายอ่ะอยู่อยู่แถวแถวเกาลงเซ็งอ่ะ
ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ยู อาร์ เอ มีการประกาศอย่างกะทันหันว่าจะมาพัฒนาเขตนี้ขึ้นใหม่
เขาจะมีการรื้อถอนตึกนะคะ พวกเราก็เลยมาตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาเรียกร้องความต้องการของพวกเราเนื่องจากว่าพวกเราคนไทยที่อยู่ในเกาลงเสงมานานเนี่ยจะถูกรื้อถอนตึกเนี่ยพวกเรามีความเดือดร้อน พวกเราจึงมา เรียกร้องให้รัฐบาลฮ่องกงนะคะ ย้ายถิ่นฐานในพื้นที่เดียวกัน คือตอนนี้นะคะคนที่อยู่ในเกาลงเสงเนี่ย
เราทราบดีว่า ยู อาร์ เอ ทำงานร่วมกับนักพัฒนาเอกชนรายใหญ่ เพื่อสร้างแฟลตราคาแพงและได้รับเงินเป็นจำนวนมาก เราต้องไม่สามารถจ่ายได้ พวกเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง
ดังนั้นกลุ่มผู้อยู่อาศัยและเจ้าของร้านค้าได้มีการปรึกษาสมาชิกในชุมชนและผู้เชี่ยวชาญเพื่อจัดทำแผนว่าตราบใดที่ ยู อาร์ เอ มีการแลกเปลี่ยนที่ดินกับรัฐบาลและอาคารสงเคราะห์ พวกเราทุกครอบครัวและร้านค้าสามารถย้ายที่อยู่อาศัยจากไคตัก และซาโป ไปอยู่ที่สนามบินเก่า สำหรับร้านซ่อมรถให้มีการ เตรียมสถานที่เพื่อดำเนินกิจการและธุรกิจต่อได้ นอกจากการอนุรักษ์สังคมชุมชนไทยและชุมชนชิวเจ้าในเขตเกาลูนซิตี้แล้วยังสามารถสร้างแฟลตที่อยู่อาศัยสาธารณะได้อีกถึง หนึ่งพันห้าร้อย ครอบครัว
มาร่วมเคลื่อนไหวทางออนไลน์กับพวกเราเพื่อการอนุรักษ์สังคมชุมชนไทย
เชิญเข้าชมวิดีโอใน Facebook ของพวกเรา ในเวลา บ่ายสองโมง ถึงบ่ายสี่โมง วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ